ครับ ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPraNuengกันอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังอยู่ในช่วง Mystery กันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คำถามแรกนะครับ อยากทราบความเห็นพี่เรื่องธนูใหม่สำหรับเอลสุหน่อยครับ ควรออกไหม ผมจะมีเกณฑ์การตัดสินใจว่าควรออกไอเทมใหม่หรือเปล่า โดยการสังเกตคุณภาพของ skill สองของเอลสุที่ได้มา กับราคาที่ต้องจ่ายไปนะครับ ซึ่ง skill สองเนี่ยแรงขึ้นตามพลังโจมตีนั่นเอง ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ามูรามาสะมันทับกับ The Morning Star นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตมาเทียบ stat ของธนูใหม่หรือว่า The Morning Star กับมูรามาสะ เรามาเริ่มกันที่ The Morning Star นะครับ ห้าสิบ พลังโจมตี แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical ก็แปลงเป็นพลังโจมตีนะครับ จาก passive ของเอลสุที่เปลี่ยนอัตราคริเป็นพลังโจมตีครับ ก็จะได้เป็นพลังโจมตีทั้งหมด แปดสิบ หน่วยครับ ส่วนทางด้านของมูรามาสะนะครับ จะได้ค่าพลังโจมตีเป็น เจ็ดสิบห้า หน่วย เราลองมาเปรียบเทียบ damage จริงในเกมกันเลยนะครับ The Morning Star จะได้ damage เป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ส่วนมูรามาสะนะครับ ก็จะได้ damage หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด จะเห็นได้ว่า damage นั้นไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ ขณะเอลสุเวลสิบห้าแล้ว ราคาของไอเทมสองตัวเนี่ยค่อนข้างต่างกันเลยครับ ต่างกันถึง เก้าร้อยหกสิบ โกเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมขอสรุปเลยว่า The Morning Star เนี่ยเป็นไอเทมที่เอลสุไม่ควรออกนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือ damage ที่ออกมาได้เนี่ยแทบเท่ากันเลยครับ ถ้าวัดจาก skill snipe แถมมูราเนี่ยยังให้ลด cooldown กับเอลสุด้วยนะครับ นอกจากนี้มูราเนี่ยยังสามารถออกได้ตั้งแต่ต้นเกม เพราะว่าราคาไม่ได้แพงมากเกินไป ซึ่งเจ้าตัวเอลสุเนี่ยมันเป็นตัว carry ที่ได้เปรียบต้นเกมมากนะครับ เมื่อเทียบกับ carry ตัวอื่น เนื่องจากเอลสุเนี่ยเป็นตัวที่สามารถจ่าย damage ได้ด้วยระยะที่ไกลนะครับ จริงๆ แล้วผมมองว่า The Morning Star เนี่ยเหมาะสำหรับ carry สาย ดี พี เอส มากกว่าครับ อย่างเช่น คาเฟนี่ ลาวิล อะไรประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาคำถามที่สองนะครับ แนะนำ trick การวาง trap skill หนึ่งเอลสุหน่อยครับ สำหรับวิธีการวาง trap ในความคิดของผมนะครับ ผมจะใช้เกณฑ์ในการตัดสินใจว่าจะวาง trap ตรงไหนดี โดยการสังเกตช่วงเวลาของเกมครับ ถ้าเป็นช่วงต้นเกมนะครับ จุดที่ผมแนะนำให้วาง trap จะมี เจ็ด ที่ กรณีที่เลนมังกรอยู่เลนล่างนะครับ เราสามารถเลือกวาง trap ได้ สอง ที่ครับ ถ้า roam ไม่ได้เดินกับเรานะครับ ก็สามารถวาง trap ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี roam มาเดินอยู่ด้วยบ่อยๆ ก็วาง trap ตรงพุ่มนี้ได้ครับ ส่วนกรณีเลนมังกรอยู่เลนบนนะครับ ก็สามารถเลือกวาง trap ได้สองที่เช่นกันครับ โดยที่ถ้าเกิดว่า roam เราเนี่ยมาเลี้ยง เราก็สามารถเลือกวาง trap ตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ก็สามารถเลือกวางตรงพุ่มนี้ได้ครับ นอกจากในเลนมังกรนะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้มาเดินตรงพุ่ม L ผมก็จะมีจุดวาง trap ตรงพุ่มนี้นะครับ บางทีเนี่ยผมจะวาง trap ตรงนี้เลยนะครับในช่วงต้นเกม ถ้าเกิดว่า mage เราเป็นอิกกี้เป็นคิกซี่หรือว่าเป็น mage ตัวอื่นที่สามารถคุมแม่น้ำได้ครับส่วนถ้าเกิดเป็นกรณีอีก L หนึ่งนะครับผมก็จะแนะนำให้วาง trap แค่จุดนี้จุดเดียวครับ ส่วนถ้าเกิดว่าถึงในช่วงกลางเกมแล้ว ผมก็แนะนำให้วาง trap ตรงจุดนี้นะครับพุ่มนี้ พุ่มนี้ จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ ซึ่ง สี่ จุดที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้ก็คือ ตอนที่ฝั่งเราได้ป้อมกลางแล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าฝั่งเราเสียป้อมกลางนะครับ ผมก็แนะนำให้วาง trap ตรงจุดเหล่านี้ครับ ส่วนในช่วง late game นะครับ สมมติว่าเรากำลังจะขึ้นบ้านเขาเนี่ย ผมก็แนะนำให้วาง trap ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนในฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจุดนี้ครับ มาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วนะครับสะบัดแบบไหนดีหรอครับ ของผมหมุนแล้วหันค้างด้านหลังแล้วสะบัดโดนบ้างไม่โดนบ้าง ผมอยากยิงไม่แม่นนะพี่ทำไง ในมุมมองของผมนะครับ ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วการสะบัดที่ดีเนี่ยสำหรับ Elsu มันก็คือการสะบัดที่ศัตรูเห็นเลเซอร์ของเราน้อยที่สุดครับ ไม่ว่าคุณจะสะบัดแบบ เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือว่ามุมแบบไหนก็ตามนะครับ ถ้าศัตรูเห็นเลเซอร์ของเราน้อยที่สุดเนี่ย ผมก็ถือว่านั่นคือการสะบัดที่ดีแล้วครับ การที่เรายิงโดนบ้างไม่โดนบ้างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับ เป็นเรื่องปกติ ถ้าอยากยิงให้แม่นขึ้นเนี่ยก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆครับแน่นอน ซึ่งวิธีการฝึกเนี่ยก็อาจจะฝึกจากการสะบัดด้วยการหมุนเลเซอร์จากด้านหลังแล้วมาด้านหน้า หรือก็คือการสะบัดแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่ผมเคยสอนนะครับ ฝึกบ่อยๆครับ มันก็จะค่อยๆชินมือเองครับ เวลากะแรงในการสะบัดครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะเริ่มชินมือมากขึ้นครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามเนี่ยก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเผื่อจะได้เป็นคำถามสำหรับ Mystery อี พี ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดชอบกันเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่ง Subscribe นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ะบุย